สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูทัศน์จะพาทุกท่านมาขุดมันค่ะ มาดูสิคะว่ามันอะไรมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ มัน นี่ค่ะต้นของมันค่ะ จะมาดูว่าเป็นมันอะไรเอ่ย ยังไม่แน่ใจ ว่าเป็นมันมือเสือมันเลือดหรือมันสาก เพราะว่า ไม่รู้ เป็น10 ปีแล้วมั้งคะ <laughs> ปลูกไว้ตลอดแล้วไม่เคยสนใจนี้พอดีทำตรงนี้โล่งนะคะ ก็เลย มีฝนมานี่เขา ออกยอดออกทอดยอดทอดลำต้นออกมาค่ะ แม่จะบอกว่าถ้าอย่างนี้ถ้าเราขุดนะคะ มันก็จะมันเขาเรียกว่ามัน สามารถที่จะต้มสุกแต่ถ้าเกิดออกใบเมื่อไหร่มันจะต้มไม่สุกก็จริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาขุดกันดูค่ะว่าเป็นมันอะไรเอ่ยนี่ค่ะ นี่โคนเขาขึ้นมานี่ค่ะ โอ้โหนี่ โคนเบ้อเร่อเลยค่ะเนี่ย แต่ขุดเอาเราต้องเอา ตรงหัวที่มันขาวๆเอาไปต้มกินค่ะ เดี๋ยวมาขุดกันเลย ดูดิน นี่ค่ะ นี่จะเป็นหัว ใหม่นี่ นี่เอาไปปลูกได้ค่ะนี่ ภาษาลาวเขาเอิ้นหำมัน <laughs> ไม่มีใครมาแอบขุดแล้ว ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเรียกว่าหัวเก่าแล้ว น่าจะลึก มีรากไม้ค่ะ อย่างลึกเลยค่ะนี่ อ้าว ว้าหักค่ะ ว้าว
โอ้
นี่ค่ะ นี่ ขาวเลยขาวจ้วนนี่แหละค่ะ แล้วก็จะสับเอาไป ทำของหวานก็ได้ ไปแกง หรือไป นึ่งไปต้มกินได้ค่ะ อร่อยค่ะ เผอิญมั่นบ้านค่ะ
อืม
ตัวนี้เหลืองๆไม่เอา พวกนี้เราก็ สามารถเอา กลบไว้แล้วก็ ปลูกได้ค่ะ เดี๋ยวปลูกไว้ เดี๋ยวดูหักอยู่ตรงไหน ได้แล้วค่ะหนึ่งหัวนี่ค่ะนี่ถ้าเขาขาวแบบนี้เราไปต้มอร่อยไปแกงก็อร่อยดึง นี่เขาเรียกมันบ้านค่ะมันโบราณมากปลูกตั้งแต่สมัยคุณแม่ยังอยู่แม่เป็นคนปลูกด้วยค่ะตรงนี้แล้วก็ตอนนี้ คุณแม่หนม เสียชีวิตไปตั้งแต่ปี59 2559ค่ะดูมัน มรดก คุณแม่ค่ะนี่ โอ้นี่ค่ะเดี๋ยวเอาไปต้ม เดี๋ยวมาขุดอีกนี่เครือหนึ่งเขาเรียกเป็นเครือค่ะนี่ เวลาขุดนะคะถ้าเขาออกอย่างเงี้ย ถ้าไปต้มนี่กำลังอร่อยเลยแต่ถ้าเมื่อไหร่เขาออกใบนะคะหัวของมันจะแก่เขาเรียกว่าแก่แล้วทีนี้การแก่ของหัวนี่คือ มันจะ เขาเรียกว่าอะไรมันจะไม่เป็นแป้งค่ะมันจะ พอเราต้มไปมันจะแข็งแล้วมันเป็นน้ำไม่อร่อยนะคะกินได้แต่ไม่อร่อยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะขุดมันนะคะแม่จะสอนว่านี่ถ้าเนี้ยมาขุดเอาไปกินเลยเอาไปแกงได้นะแต่ถ้าเมื่อไหร่ออกใบแล้วแม่บอกว่าไม่ต้องไปขุดเลย ถึงกินก็ไม่อร่อยนะคะ นี่ ตัวนี้น่าจะเป็นลูกของเง่าเนี่ยค่ะนี่ เง่า ที่บอกว่า นี่ค่ะ นี่นะคะนี่เวลานี้เขาเอามาเขาเรียกว่าตามเครือเพราะมีเขาจะมีเขาเรียกว่า เป็นลูกของมันนะคะเป็นไข่ของมันหรือว่าภาษาลาวเอิ้นหำมัน <laughs> นะคะนี่เขาจะเป็นภาษานี้แล้วเขาก็นี่ลงมาข้างๆเห็นไหมคะก็นี่โคน ก็ใหม่อยู่นะคะอย่างนี้ได้อยู่นะคะตัวนี้เราก็จะเอาไปเลยค่ะนี่ ลักษณะเนี่ยจะเน่านี่ เป็นปุ๋ยไปด้วยเลย ว้ายเห็นหลายหัวเลยค่ะนี่ ดินเขา ซุยมากเลยค่ะเนี่ย ว้ายทำไมขุดไปทั่วเลยเหมือนกับโดนหัวเขาค่ะเนี่ย ว้าว ว้าว หัวใหญ่ค่ะตัวนี้ โย้ย ไปนู่น ดู <laughs> ไม่ไหวค่ะไม่รู้เขางอไปไหนนี่ โอ้โห ใหญ่เลยค่ะนี่ แล้วก็มันเนี้ยสามารถเราขุดแล้วก็เก็บไว้ได้นานนะคะไว้กินได้นะคะโดยที่เขาไม่เน่าไม่เสียนะคะก็เก็บได้เกือบเป็นเดือนอะนะทำไมถึงเรียกว่ามันบ้านนะคะเพราะว่าอันเนี้ย คนนี้จะมันจะขึ้น ที่จริงมันก็เป็นมันป่านั่นแหละนะพออันนี้ก็เอามาปลูกบ้านเพราะมันปลูกง่ายขึ้นง่าย ก็เลยเรียกมันบ้านกันนะ ยังไม่สุดอีก เขางอค่ะ นี่ โอ้นี่แหละค่ะขาวขาวนี่อร่อยมากเลยแหละ ว้าวนึกว่าค่ะ เอาแค่นี้แหละค่ะนี่ได้เยอะ <laughs> นี่ค่ะแล้วก็นู่นอีกนะคะ ประมาณ 2-3 โลเลยมั้งนี่ค่ะขุดเสร็จแม่ก็จะสอนบอกว่านี่ต้องกลบนะคะกลบไว้เพื่อ เดี๋ยวเขาจะขึ้นหัวใหม่อีกค่ะนี่เราจะกลบไว้ แล้วก็ เขาจะอยู่อย่างเงี้ยค่ะ นี่เป็น 10-20 ปีแล้วนะคะนี่ที่แม่ปลูก20 กว่าปีแล้ว ก็เขาก็จะเป็นแล้วเขาก็จะเน่า ถ้าเราไม่มากินเขาก็จะเน่าแล้วเขาก็จะเกิดหัวใหม่ไปเรื่อยๆนะคะจนหนูเห็นไหมคะนี่ปูนดินขึ้นนี่ทั้งหมดเลยค่ะนี่ เครือใหญ่ของเขาแล้วก็น่าจะอยู่นี่เยอะเลยแหละค่ะนี่ ถ้าขุดไปขายก็ได้ เพราะส่วนใหญ่เราจะแบ่งปันกันนะคะนี่ก็สามารถเอาไประแวกระดามได้ค่ะนี่ นะคะคือแกงคั่วปูนะคะ แล้วก็จะเอาไปทำของหวานได้ด้วยแล้วก็ไป ต้มกินค่ะสมัยเด็กๆ <laughs> พอกินข้าวเสร็จแม่ก็จะถ้าแม่ขุดไปแม่ก็จะต้มมันนี่แหละค่ะแล้วก็กินข้าวเสร็จแล้วก็ตั้งล้อมวงกันแม่เล่านิทานแล้วก็กินมันนี่มีความสุขมากๆเลยค่ะ ถ้านี่เขาเรียกว่ามันบ้านค่ะมันบ้านเพราะว่าเอามาปลูกไว้ตามบ้านมา ชั่ว หลายอายุคนแล้วนะคะ แล้วก็มันป่าก็จะเป็นพวกมันเทียนมัน เดาะมันรากอะไรต่างๆนะคะที่ออกไปหากินหาตามป่ามันจะปลูกยากแต่มันนี้เอามาปลูกแล้วง่ายนะคะแพร่พันธุ์ขยายพันธุ์ได้ ง่ายมากค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พาทุกท่านมารู้จักคำว่า มันบ้านนะคะที่ปลูกไว้ในบ้านนะคะแล้วก็สามารถเอาไปทำของหวานก็ได้ ไปนึ่งกินก็ได้ไปแกงก็ได้ค่ะหรือจะเอาไป ทอด เป็นเหมือนเรียกว่ามันอะไรนะคะ มันฉาบได้เลยค่ะนี่ได้สารพัดเลยนะคะ นี่แล้วเราก็จะเอาแต่ส่วนที่ขาวๆส่วนในที่เป็นเหลืองๆเราก็จะสับไว้แล้วก็จะฝังไว้ให้มันขึ้นขยายพันธุ์ต่อไปค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ อยู่บ้านว่างๆร้อนๆนะคะหิวรู้สึกหิวก็เลยเดินมาดูหลังบ้านก็มาเจอพอดีแล้วเขาขึ้นค่ะนี่ก็เลยอ๋อ คิดถึง คุณแม่ด้วยนะคะ เคยบอกว่าก็ลองขุดดูค่ะ ก็เจอจริงๆค่ะนี่ ไปเดินตามหามันทั่วบ้านที่จะแกงปูนะคะ ที่ไหนได้อยู่หลังบ้านตัวเองนี่เองค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ ติดตามรับชมแล้วก็คอมเมนต์นะคะ ทั้งติทั้งชมนะคะ ก็ขอบคุณมากๆก็ หวังว่าจะถูกใจนะคะ เพราะวิถีบ้านๆของครูทัตก็จะเรียกว่าอะไรคะย้อนชีวิต ในวัยเด็กของเราที่เราโหยหาที่เรามีความสุขอะพอมันเห็นแล้วมันก็ความสุขมันก็ส่งมาถึงเราถึงทุกวันนะคะ นึกถึงความสุขสมัยเด็กๆนะคะ แก่แล้วก็ว่าชอบอะไรคะชอบเล่าความหลังนะคะ ก็เป็นความหลังที่มีความสุขแล้วก็สมควรที่จะเล่าแล้วก็ถ่ายทอดให้คนที่รุ่นใหม่ๆเขายังไม่รู้ให้เขาได้รู้กับเราค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ